สวัสดีครับ พบกับรายการ Firstx Travel 2023 วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปทัวร์พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาจุฬาครับ ห้องแรกกันนะครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หอยทาก
ก็จะมีหอยทากหลากหลายสายพันธุ์เลย ให้เราได้ดูกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นกิ้งกือเนาะแต่มันไม่ใช่ของจริงมันเป็นเพียงแค่โมเดลเอาไว้ในตู้เฉยๆทากมันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีชื่อเรียกวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างกันนะครับ ที่ห้องที่2นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องของพิพิธภัณฑ์ผีเสื้อและแมลง อย่างตรงนี้ก็จะเป็นแมลงปีกแข็ง นี้ก็จะเป็นจิ้งหรีดตั๊กแตน แมลงปอ นี้ก็จะเป็นผีเสื้อ มันก็จะมีสายพันธุ์ต่างๆเยอะมาก สายพันธุ์ก็จะมีสีและขนาดที่แตกต่างกัน สายพันธุ์ก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกัน นี่ก็จะเป็นขั้นของแมลงที่เรียกว่ารังต่อนั่นเอง ที่ห้องที่3กัน ห้องนี้จะเป็นห้องพิพิธภัณฑ์เต่า จะมีเต่าหลากหลายสายพันธุ์ มาให้เราได้ดูกัน ก็คืออยู่กลางห้องเลย เป็นตะพาบม่านลายตัวแบบเบิ่มๆ ทุกคนได้เห็นใน3ห้องเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้ม เพราะว่าที่แห่งนี้ก็คือห้องจัดแสดงหลักนั่นเอง ที่เห็นตรงนี้ก็คือโมเดลสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กระดูกของช้างก็จะมีรูปร่างประมาณนี้ หนังจระเข้ที่ถูกนำมารีดเป็นแผ่นแล้ว นี่นะครับก็จะเป็นต้นไม้สักขนาดใหญ่แบบเบิ่มๆก็สังเกตเห็นว่ามันจะมีวงปีเยอะแยะมากมาย ซึ่งบอกถึงอายุต้นไม้ ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทะเล มีปะการังหลากหลายสายพันธุ์ เป็นหอยหลากหลายประเภทเลย อันนี้ก็จะเป็นหอยมือเสือ เป็นหอยที่มีเปลือกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในเยี่ย ตู คือสัตว์ที่จัดแสดงนะครับ มันก็จะมีเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันต่อเลย ตุ่นปากเป็ด หอยตะโกม โครงกระดูกปลาหมอทะเล นี้จะเป็นฟองน้ำหูช้าง อันนี้เป็นรังนกที่ทำรังบนต้นไม้ บางตัวก็ขี้เกียจนะ เลยมาทำรังที่พื้น ปลาตกเบ็ด ปลาฉลามนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเลื่อย แรกก็นึกว่าอันนี้จะเป็นกระดองเต่าแต่จริงๆแล้วมันคือหิน ตรงนี้ก็จะเป็นผีเสื้อหลายตัวเลย ที่จัดเรียงอย่างกับงานศิลปะ ตอนนี้นะครับผมเราก็ขึ้นมาชั้น2ของห้องจัดแสดงหลัก นี้ก็จะเป็นโครงกระดูกของม้า อันนี้ก็คือโครงกระดูกของควาย ถ้าดูจากตู้ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นโลมาปากขวด แต่ถ้าตู้ข้างล่างก็จะเป็นโลมาหัวบาตร ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโครงของวาฬบรูด้า อันนี้เป็นปลาจิ้มฟันจระเข้อยู่ในหลอดทดลองมีลักษณะที่เรียวมาก คือจะถ่ายให้เห็นว่าที่เราพาไปดูข้างบนก็จะมีภาพรวมประมาณนี้ครับ นี่ก็คือรายการ Firstx Travel 2023 ครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ